ครับผมสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนครับ กะ เหมือนเดิมเช่นเคยพบกันอีกแล้วครับบ่ได้มา หาคุณพ่อ เป็นปีแล้วครับผมโดนแล้ว มารอบนี้เฮ็ดเฮียนน้อยเรียบร้อยครับ เจ้าของนกก็มาแล้วเมื่อกี้บ่เห็นกันครับ ไปร้านค้าหัวตะมาบัดนี้ก็ บ่กล้าเข้าไปครับผม ลูกน้องเฝ้าหน้าบ้านบักหลายครับผมบ่กล้าย่างลงไปครับเลย รอแล้วอยู่หน้าบ้านนี่นะครับนี่ บ้านคุณพ่อก็นี่นะครับป้ายนี่เลย ครับผู้ใดอยากเข้ามาเบิ่งนกมาเอานกน้ำคุณพ่อนะครับเนาะกะ อ่ะนี่แหละครับผมแล้วก็ เป็นไงก็ไป หา สอบถามข่าวเบิ่งเป็นยังไงตอนเนี้ย
สองนั่งลงมาเจ้าน้องบ่เคยบ่ซั่นหรอก
นี่ครับพ่อท่านสวัสดีครับผม
ว่าดีล่ะ
เป็นไงพ่ออยู่ดีมีแห้งคือเก่าวะ
ใครเติบอยู่
ใครเติบอยู่นะโอ้มาจำบ่ได้แม่เห็ดเฮียนไหมเนาะอ๋อ
โอ้ตะเกียบนี้หลังๆมันยังมัน
เออ
บ่เฮ็ดย้ายก็ไปแล้วเด่นนี่นาย
อืม
เป็นมะเร็ง
โอ้อีแม่บ่อยู่แล้ว
บ่
บ่รู้ทำบ่รู้ข่าวทำเด้เนี่ย
สนุกเลย บ่นั่นบ่ส่งขับเบิ่งมืดตึ๊บเลยบอกมีแต่พี่น้องหมู่บ้านนั่น้
เต้ โอ เนาะ
โอ้ เป็นอยู่3 เดือน
โอ้
นั่งไปลูก
บ่ได้มาแม่นแต่ปีกายพุ่นติเนาะพ่อเนาะ
พี่กาย
เนาะ
บ่ได้มากำลังนั่นเขาอันบ้าไหนล่ะเขามาลูก
เออ
เขาห้าขนาดนั่งในโทรศัพท์ไป
เออ เออ เออ
เออ
คนนั้นคนท่วงอยู่มันทะ
ทวง
โอ้
ว่านี่ก็นั่นล่ะ
บัดนี้ก็นั่นละไปหาพ่อถมนั่นละพ่อถมบอกว่าอันน้ำพอมีที่เด็ดอยู่
นั่นล่ะบ่
บ่แม่นละสิมีอยู่5-6ต่อพุ่นเด้อว่านะ
ห่างต่อ
บัดนี้ก็เลยเข้ามาเบิ่ง อยู่ไสบัดนี้ที่เด็ดเฮาอะเอาไว้ไสเนี่ย
นี่บอกนี่มีสามเสียงไงเบิ่งบ่
เต้ เบิ่งแล้วเอามาให้เบิ่งตัวใดเบิ่งสิให้ตัวใดเบิ่งตัวใดก่อนเอา
บางอันนี่เบิ่งตัวนี้
เบิ่งตัวนี้ก่อนนะเอาลงไปวางไว้เตียงนั่นก็ได้พอ โอ้ ตุ่มกับตุ่มพอถมเฮานี่แหละเนาะแม่นบ่เนี่ยเออ
มีแต่บอกเดียวล่ะ
เออ
พอซื้อมันเลยได้โดยเฉพาะมันบอกกันมันก็เอา
โอ
นกให้ง้อแลกกันรู้จังซ่ากัน เนี่ยนกตัวนี้เสียหลังมันดีอยู่นะ
เอา โอ้
ที่เราว่าบอก2,000น่ะนะ
โอ้
นี่สองตัวริวตัวหนึ่ง
ตัวนี้กุ๊กเดียวป่ะเนี่ย
ลูกเดียวตัวนี้ลูกเดียวไปนำซื้อคนออกบ้านนั่นน่ะนาย เขาต่ออยู่เลย
นกคุณพ่อแบ่งมาจากไข่อื่นครับเนี่ย
มาจากกันบ้านคุหลาเราคุยหวาน
โอ้
ไปน้ำเอาคักๆหมอแหลมเหลือผ้าไปอ่ะ
มันตื่นกล้องนะอย่างน้อยครับผม
ตามมัน ไปต่อกับคันนี้ เดี๋ยวตัวนี้มาเบิ่งอีก
นี่ ก็มาชมที่เด็ดคุณพ่อแล้วครับเฮาบ่ได้มาหาเราโดนเติบแล้ว ตัวนี้ตัวแรกครับตัวหอยอยู่หน้าบ้านเดี๋ยว เราย่างไปเอามาให้เฮาเบิ่งอีกอยู่ ครับตัวแรก นกมันตื่นครับผมหน้าแปลกครับ
ขายออกเบิดนายตุ่มมันบ่ดีแล้วก็
อีกตัวหนึ่ง
มันปล่อยนกนะ มันตัวเสียงใหญ่ ริ้วอ่อนขั้ว
ตัวนี้
คำหนึ่ง
เสียงไง โอ้
พอคันนี้สองบ่อนั่นไงไป แล้วก็แหลมขึ้นแหลมขึ้น
โห
เดี๋ยวอยู่เบิ่ง <laughs> พูด
โอ้มันอ้างต้นคำหนึ่งเนาะตัวเนี้ย
นั่นแหละ
โอ้
เฮ็ดพยายามเข้าต่อนี่ เล็กนี่บา เดี๋ยวจะเอานกเลี้ยวไม้เบิ่ง
อ๋อ ตัวนี้เสียงไงคูอ่างคำหนึ่งครับผม มีคูอ่างต้นคำหนึ่ง อู้นกตัวใหญ่งามครับตัวเนี้ย บ่เปียวคือนกตัวมังหัน ตัวนี้บ่ซ้ำเปียวปานใดครับนี่
นี่อยู่ หางเบิดไปต่อ
นี่ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
นกที่หางยาวสุดเลย
ตันปะตัวเนี้ย
ตัน
ตัว
หมอกก่อนเลยนะ
นี้หลิ่วตัน โอ้มีหลิ่วตันพร้อมครับ
เสียงกลาง
หลิ่วตันเสียงกลาง
พอไปน้ำหา
โอ
โอ้ไป้น้ำคักน้ำนกนี่ ตัวใดพอดีมันก็เอามาแล้วเอามาอย่าง หมูอยู่พุ่นก็เป็นนกไม้หลายพุ่นอยู่นั่นยังอีกสองตัวหมูไปเป็นต่อไปได้
หลิ่วตันเสียงกลางครับตัวนี้
เสียงกลาง เฮ็ดให้คันแม่นนกเสือเห่าๆแล้วโอ้ย นี่คู่กันหมูนี่หมูแต่แปด คันนกบ่ว่าพ่อว่าจะได้นกของมือมัน คันนั่นก็เล่นเจ้าของเล่นก็สบายใจ กลัวไปก็สบายนะ นกนั่นเบิดนายเขามาเอาไปแล้วบ้าน ตอนมึงมันที่มันขายเนี่ยขายจนบ่มี ไปหาก็บ่ถูกใจ
โอ้เสียงไงครับตัวเนี้ยครูอ่างคำหนึ่ง อ่าง
นอกจากแหลมขึ้นก็ ออกไปทงมัน ไปฟังดี อันเสียงหน่อยว่าเหยียบก็เอาพวกง่ายไปนี่แล้ว
อืม
นกว่าได้ออกบางเพียงจน เมื่อมีเสียงกลาง
โอ้
สองตัว เดี๋ยวมันคู่แค่
เอา คุณพ่อก็สิให้มันคู่ใส่กันให้เบิ้งว่าซั่นเอา เนี่ยจังไดก็ลองเบิ้งครับผม ได้ยินเสียงอยู่ตัวเดียวครับ อีกสองตัวมันตื่นครับผม ตัวนี้บักหลิ่วตันกับท่านได้ยินเสียงได้ยินเสียงตัวเดียว มาอีกแล้วสองตัว
หลายจะนกไหม
อันนี้นกต่อเบิดเป็นว่าอะไรวะ
นกต่อเบิด
โอ้มีหาต่อนี่แหละครับที่เด็ด
คุณตัวนึงเอาไว้เลยคุณ
โอ้ โอ้หกตัวมันต้นหลังมาท่านน่ะ
ตัวแต่ว่าพ่อ ว่าใครได้เล่นน้ำมันนะ
อืม
หมูนั่นมันเอาขันหมูใหม่มาเอาหมูใหญ่ใหม่ไปลองกันหนีโลหนีหนีหนีอย่ามากวนลูก หนีโล นกกุยานหนีไปไปนอนไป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 นอน มันลึงหมดละนก
อีกสองตัว
เสียงกลางมีพัน
สองตัวนี้เสียงกลาง
เสียงกลาง อยู่ตรงนี้แม่นมันอะไรกับย่ำออกกระจร บัดนี้นกก็บ่ได้เล่น ทนหรอก เอาจมูกไม้ไปจับเบิ่งเอามาแล้วมันเป็นยังไงจังไงนะมันหูนะ ต้มเบิ่งดี
นี่ครับอ่ะ ตัวหนึ่ง เสียงกลาง
อันนี้ก็เสียงกลาง
จักกุกเนี่ยตัวเนี่ย
กุกเดียว
ตัวนี้ก็กุกเดียว ตัวนี้เด้ตัว
นกสองกุกบ่เอาดอกนายบ่มา
โอ้แสดงว่ามีแต่นกกุกเดียวกับนกหลิ่ว
เอ นกหลิ่ว
ตัวนี้ก็กุกเดียวกันมาเนี่ย
กุกเดียวกัน
ตัวนี้ สงตื่นๆนี่ยัง
อันนี้มันใหม่ๆแต่ว่ามันนั่นมันมีหวานเนี่ยก็เลยเอา มูนี่ มีสักสามสองตัวแล้วมันหนัก หมูราคาสูงกับหน่อยเขาก็บ่ให้
โอ้
มันเป็นจังซั่น
ราคาใดเนี่ยบัดเนี่ยสามตัวนี้ตัวใดเอามาแพงก็มูก็
สองตัวนี่ซ้อกัน
อ๋อ
บ่ถึงสองดีดอกนั่นตัวนั้นกันเขาลดให้9 ดี 10 ดีนะนาย
โอ้
นะหมูนี่สองตัวนี่ ไม่ใช่นั่นหมูนั่นกันเสีย500ตัวใหญ่
โอ้ตัวนี้1500ตัวนี้เอามา20เตะตอนพอเอามา
สองตัว20
โอ้ ตัวละเตะ
ตัวละ2 ละ 2,000
ตัวละ อ๋อตัวละ2ใบเท้านี่ตัวบักหลิ่วตันนี่ก็2ใบเท้า บักใหญ่พอเอามา1500แล้วก็บักตัวนี้กุกเดียวกันบ้านตัวเนี่ย
กุกเดียว
ตัวนี้ก็เอามา2เท้าก็20ใบแดงนั่นละ
<laughs>
ก็จะเป็น ตัวนี้20ครับผม ตัวนี้15บักใหญ่เนี่ย
ทำแม่นย้ำ
แล้วก็บักหลิ่วตันนี่ก็20
นกปลาหาโหล
อันนี้คือราคาที่พ่อแบ่งมาเนาะ บัดนี้ผู้ใดอยากแบ่งเอากะนั่นแหละครับผม มาเบิ่งเอาไปหน้าบ้านแล้วไปบ้านหนองหวาน <laughs> เฮียนอยู่ซื้อไปเลยครับผมที่ไทย ว่าหันอ่ะก็รายละเอียดแต่ละตัวนี่ก็มี ที่เด็ด
ว่ามันเก่งเติม
โอ้แสดงว่าพอเหรียญ3ตัวนี้ค่าก็2ตัวนั้นมันละ
ตอนนี้มันคือว่าเขามาก่อน
อืม
ก็พักไว้นะ
อืม
พอก็เลยพักไว้ มันเล่น ให้มันหูมันสิ ทนบ่นะ
โอ้
หาเขาไปซื้อไปเนี่ยมันสิลำบาก
อืม
เจ้าของ
แต่ว่าคือหมูนี่รับประกันทุกตัวเลยมั้ยละเพราะว่าพอเหรียญร้องเบิ่งไปแล้ว
รับประกันเลย แล้ว
อืม
ทางวัดได้อยู่น้ำเขาได้
อยู่น้ำเขาได้แต่ว่าม้าน้ำพอหังบ่ทันได้นก
บ่ได้ใครได้เล่น
บ่ทันได้นกแต่ว่าที่เอาไปเหรียญนี่กล้ารับประกันแล้ว
กล้ารับประกัน
นี่ครับนี่
รับรองว่าเอาเถอะแม่
เออ ครับขันบ่ดีบ่ให้ไปดอกว่าเต้
บ่ให้ไปบ่
อ่ะนี่ก็ มาหาคุณพ่อบ่ได้โอ้ยมาหากับเป็นปีแหละครับผมตั้งแต่ปีกายเนี่ย
โอ้ยจนบาน
มา สองเทีย นั่นเด้
เนี่ยเสียงมันคล้ายๆกับข้อแตกเนี่ย
อืม
ตะกี้เสียงมันจะชัดดีดี ดังสอดจังบางบาง
โอ้ โหเสียงห้องดีเนาะพ่อเนาะตัวเนี่ย
เสียงห้องดีตอนนั้นก็เสียงอะไรกันน่ะตอนนั้นเห็นมีเมนน้อย
โอ้ ครับครูให้ฟังเราอีกตัวหนึ่ง
มันก็มีแต่นกไม้นกเขาตัว
อืม
บ่
นี่ครับ
ใครนั่นมันหลายจะเอาซื้อน้ำเขาหมูต่อดินนาหมูน่ะ
โอ้
มันเห็ดมันว่านะ ก็แล้วซื้อมาไว้ว่าจะเพราะว่านั่นไปน้ำเขาเลยนกเจ้าของบอกไปกระซัง
สำหรับผู้ใดสนใจหลิ่วตันตัวนี้ หลิ่วตันครับตัวนี้ คุณพ่อแบ่งมา20แต่บ่รู้ว่าเราสิแบ่งต่อเท่าใด <laughs> เขามาเบิ่งเอา
โอ้กันมั่วยาก
มาเว้ากันบ่ยากว่าซั่นว่า
ไปว่าที่นั่น
นี่ครับก็ที่เด็ดๆนี่ก็เอามาเบิ่งก็มีหาต่อครับผม
มาแต่เริ่มเลย มาเลย ได้ยักตัวละได้3 ตัว ต้นนั้นได้2 ตัว มาเร็วเท่าเหรียญมันเลย ตัวนี้มันว่าทำในนกเนี่ย
นี่ครับเสียงคู
ตัวนั้นบอกพูด แต่ไปซื้อบอกพูด
ก็มีอยู่นี่นะครับผม หาต่อที่ว่าคุณพ่อ
เอ๊ะ
เอามาให้เบิ่งแล้วก็ รับประกันทุกตัวเพราะว่าเล่นเบิ่งแล้ว
ตัวนี้ว่าที่บอกขัน นี่แหละกันโมเขาว่ามันดีแต่ปากบานนี้ย้ำนั่นนายเอ้ย มัน
ครับส่วนมากจะเป็นนกกุกเดียวเนาะพอเนาะกุกเดียวเบิดมี
ผมไม่ใช่นกผู้เดียวไม่
หลิ่วตันตัวเดียวเนาะพอเนาะ
เดียวกันตัวเดียว
สรุปก็คือ ตัวนี้ กุกหนึ่งครับตัวนี้ก็กุกเดียว เพิ่นนี่ก็กุกเดียวเพิ่นนั่นก็กุกเดียวแล้วก็นั่นตัวนั่นหลิ่วตันมีนกหลิ่วตัวเดียวสรุปแล้ว
เดียว เสียหลังมันคดี กูตัวนี้มึงตีมันสีจบไป
นี่ครับตั้งแต่ตัวแรก ตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวหนึ่ง
มันเปรียบเทียบแล้วเรียนของห้างก็คือห้างเรานาย มันบ่อิ่มใจ เฮ็ดก็เฮ็ดพอเราไปเรีย
นี่ครับตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวหนึ่ง ตัวนี้ตื่นเนี่ยจากน้อยครับ
เสียหลังดีกว่าตัว
ตัวนี้สีนิ่งก็มูอยู่เนี่ยตัวนี้
นิ่งตัวนี้มัน
หางยาว
เก้าเกมเลย ไปเบิดมือไปรถ
แต่หลิ่วตันครับตัวนี้ นี่ครับมีหาตัว หาตัว
เออ
บัดนี้ คันพอจะแบ่งหลายปานใดคิดว่า
ว่าจะเกินกันไปนาย
ว่าจะได้ค่าหัวอาหาร
ข้างหัวหันเท่านั้นพอว่าเคยนั่นแต่ไปมักชอบไปหาของหมู่ดีๆ
เต้ โอ้
ของมึงว่าเอาว่าจะกูมัก
อ่า
ลดให้กู
อืม
คันบ่ลดบ่ดีเด้
อื
ก็ลด
ม
เขาก็ลดให้เลยล่ะ
โอ้เขาก็รู้ให้วะ
มัน หมู่เดียวกันจนว่าป้าดหมอนี่ซื้อแม่มึง ของกูมักมึงจะมากวนนี่ซั่นดอกของกูมักกูบ่คือคนซั่นดอก
อืม
ซื้อของเล่นกูบ่ว่าสิไปซื้อของขี้ลายหนูนายเนาะ
อืม
พอไปเล่นพอว่าโอ้ยซ้ำนั่นล่ะ
อืม
เฮ็ดก็เฮ็ดเพราะปานนั้นนั่น
โอ้
มันเป็นจังซั่นน่ะนิสัยพอบ่คือเขา
ก็คือ แบ่งทุกตัวเนาะแม่นบ่นกอยู่เนี่ย
แบ่งโตเลย
แบ่งทุกตัว
สนใจเอาโลด
สนใจตัวใดแบ่งทุกตัว ก็ ราคาติดต่อสอบถามได้
บ่เป็นหยังมาเบิ่งซะก่อน
มาเบิ่งซะก่อนเนาะ
มาค่อยเอา
ครับผมก็
มัน
ส่งมาบ่ไหนคันทางไกลอ่ะ
ฮะ
ทางไกลได้ส่งเป็นบ่
โอ้ยพอบ่เป็นแล้วลูก
เต้แต่ว่า คันเขามาเบิ่งเอาเนี่ยบ่เป็นหยังมันทะ
เขามาเบิ่งเอาไป
โอ้
ให้พอไปส่งมืดตึ๊บแล้ว
ก็นี่แหละครับผมก็ตามที่คุณพ่อแจ้งละถ้าเกิดว่า อยากให้ส่งนะครับเนาะถ้าให้ผมเป็นคนส่งก็
ให้ส่งบ่เป็นหยังเบอร์โทรก็มี
เติมน้ำมันรถให้ซ้ำนั่นละ ถ้าอยากให้ผมเป็นคนส่งนะครับนกเนี่ยหาตัวเนี่ยตัวใดก็เติมน้ำมันให้ผมซ้ำนั่นละบ่มีปัญหาครับว่าจะเติมน้ำมันให้ผมซ้ำนั่นละเพราะว่า บ้านผมกับบ้านคุณพ่อห่างกัน10 กว่าโลพุ่นนะ
มัน 10 กว่าโลเลย
ไกลเติบอยู่ครับส่วนสีแลน
กูยังว่าทันได้ไปจะเกี่ยวเลยนะกว่าจะไปเล่นน้ำมึงอ่ะเดี๋ยวชวนหมอแหลมก็
ไปเขาไปเล่นเด้อ มีแต่นกต่อดินแหละโยหันนะ
ไม่ใช่ต่ออยู่หั่น
นกต่อดินมีแต่นกฝึกสองฝึกโยหันนะ
เบิ่งโตพอไปน้ำออกมันแต่ว่าอย่างนี้มันออก
อืม
ดังเขาจะวันพอนะ
อ่า
ไปยังคนใน
อืม
พอไปคนเดียว
เออ
หมวกกันน็อกก็บ่ใส่ว่าสิบ่ว่าสิไปหนองบัว กูบ่แวนะความทางรถไฟไว้ว่าเอาจับรถนั่นดอก
อืม
แซ่บปลาไหมซื้อดอก <laughs> อัน ใบขับขี่ก็เบิด
ไปยังไปเอานก
ไปเอานกไปซื้อนก
โอ้ย
2,000บ่หลุดให้กันเล็กน้อยเลย
ส่วนนะสุดยอดครับกิริยาขี่มอเตอร์ไซค์ไปผู้เดียวเนี่ย
มอไซค์ผู้เดียว
อืม
ปะโถนก2,000บ่ให้จุ่มวันนี้แม่นก
<laughs> เอาใส่ยังไหนมาบัดเนี่ย
ใส่ถุงเขียวแล้วพอเขียวพอ
<laughs> โอ้ย
เอามาบัดมาใส่ตุ่มอยู่ของได้ตั้งงานขัน โอ
อืม้
ผัดมาแล้ว อันเสียงว่าอาจโทรน้ำว่า พี่ฮอดบ้านแล้วจี
อืม
ฮอดแล้วสนอกฟ้าดพะนะ
อืม
พวมทางรถไฟไป สร้าง พุ่นแล้วหรือออกไว้พุ่น
อืม
เอาจับรถจับกูมันว่าอยู่
โอ้ย ใจเอาแท้ว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปเอานก
มันมักเด็กเขานั่นน่ะเขาโทรมามันเว้าคือกันเนาะ
เออ อืม
ก็เรียกว่ากูไปกันนะ
อืม
ซ้ำนี่ตัวมาฮอดเลย พอไป เสียง
โอ้
แล่นรถ ไว้ มองในซีเลนก็จำ
<laughs> ใจรักครับผม
70 70 80ถอย
โอ้อ่ะก็ สรุปว่าแบ่งทุกตัวแต่ว่าคุณพ่อส่งบ่เป็นแต่ว่า
แม่ทุกคน สมบูรณ์เป็น
รายละเอียดคันสมมุติว่าให้ผมเป็นคนส่งนะครับเนาะก็เติมน้ำมันรถให้ซะมันละ
มันบ่เห็นได้ยากเลยเนี่ยหมด
แล้วแบ่งทุกตัวครับสรุปแล้วอ่ะก็นี่ล่ะมีอยู่ หนึ่งสองนะครับเนาะสามตัว สี่ตัวแล้วก็ตัวที่ห้าก็เป็นบักหลิ่วตัน
มาเรียกเขา
ก็ มาเรียกเอาสันว่าคันผู้นั่นนะครับป้ายปากทางหน้าบ้านนั่นน่ะ ป้ายบ้านน้องหวาเลยครับนั่นเฮียนเล้ากับอยู่นี่ครับซื้อป้ายนี่ มีต้นบักตากบหน้าบ้านครับผมเนี่ย
หมู่ไปเบิ่ง
ผ้าเขียวๆนี่ละเฮียนสีม่วง
มันหลายอยู่ดอกกันนกแต่ว่ามันนั่ง บ่มัก มันใส่ให้เบิ่งพอแล้วค่อยเอามาได้นกราคานี่
โอ้
เขาก็มันใส่พ่อเขาเขาก็เสียของเขา
อืม
โอ้มึงกล้ากูก็กล้าซะเนาะ
อืมครับผม
ท่านขันสุขเขานมมันก็ใครอยู่
อ่ะครับผมครับ ประมาณนี้ครับมื้อนี้ก็มาเบิ่งนกน้ำคุณพ่อก็มีที่เด็ดมาให้เบิ่งหาตัวอยู่
ตัว
ผู้ใดมักตัวใดก็เดี๋ยวเบอร์โทรคุณพ่อเดี๋ยวผมจะถิ่มไว้ใต้คลิปนะครับเนาะผู้ใดอยากสิโทรมาถามทางถามหมู่บ้าน เดี๋ยวเอาเบอร์โทรคุณพ่อถิ่มไว้ใต้คลิปนี้ครับก็โทรมาสอบถามคุณพ่อได้เลย ก็อ่ะประมาณนี้ครับผมก็คลิปนี้ผมก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เลยครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้เห็นคลิปนี้ครับแสดงคลิปเกี่ยวกับเรื่องนกเขามาฝากพี่ฝากน้องฝากคุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนก็มื้อนี้ครับพอท่านขอลาไปก่อนพอท่านสวัสดีครับผม